พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี อวยพรคนไทยเชื้อสายจีนในช่วงเทศกาลวันตรุษจีน ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok ระบุว่า เนื่องในเทศกาลวันตรุษจีน ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล ดลบันดาลพรให้พี่น้องชาวจีน และคนไทยเชื้อสายจีน มีสุขภาพร่างกาย จิตใจที่แข็งแรง ด้วยลาภยศ มั่งมีศรีสุขทุกประการ ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้
เนื่องในเทศกาลตรุษจีนนะครับ ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลได้ดลบันดาลพรให้พี่น้องชาวจีนและคนไทยเชื้อสายจีน ได้มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงอุดมด้วยลาภยศและมั่งมีศรีสุขทุกประการนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เนื่องในเทศกาลตรุษจีนนะครับผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล
เนื่องในเทศกาลตรุษจีนนะครับผมขออาราธนา สิ่งทั้งหลายในสากล
ได้ดลบันดาลพรให้พี่น้องชาวจีนและคนไทยเชื้อสายจีนได้มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงอุดมด้วย
ได้ดลบันดาลพรให้พี่น้องชาวจีนและคนไทยเชื้อสายจีนได้มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงอุดมด้วย
ลาภยศและมั่งมีศรีสุขทุกประการนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
ลาภยศและมั่งมีศรีสุขทุกประการนะครับซินเจียยู่อี่